ทุกคนที่เป็นสมาชิก Facebook ก็จะพูดถึงเรื่องนี้กันหมดค่ะ
คุณสรยุทธสุทัศนะสุ
สุทัศนจินดา
เผชิญวิบากกรรมอะไรเนี่ยคงไม่ไม่ต้องเท้าความไม่ต้องเขย่าขวดนะ
ก็รู้กันแล้วนะคะใน
รู้กันหมดแล้วนะ
ในรอบ ยี่สิบแปด ปีชีวิตในวงการข่าว
ว่ากันไป
อืม
ไปจับกระแสในโซเชียลมีเดียสักนิดจะดีหรือไม่
ค่ะ มีทั้งฝ่ายหนุนฝ่ายต้านนะ ต้องบอกแบบนี้
หลังจากคุณสรยุทธถูกศาลอาญาพิพากษาจำคุกโดยไม่รอลงอาญา
ค่ะ สิบสาม ปี สี่ เดือน
ไปเกี่ยวพันกับเงินของสังคมที่อยู่ในอสมทหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านบาทนะครับ
ค่ะ
เรื่องมันก็นานละ
เรื่องมันก็นานแต่คดีศาลเพิ่งตัดสินนะคะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ
อืม วิบากกรรมมันแรงจริงๆนะ
อืม
ก็ว่ากันไปใครถูกใครผิดต้องรอศาลฎีกา
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นศาลชั้นต้น
ขณะนี้มันแค่ศาลชั้นต้นศาลอาญาเท่านั้นนะครับ
ยังมีอุ ใช่ ยังมีอุทธรณ์และฎีกา ซึ่งเชื่อว่าคุณสรยุทธก็คงต่อสู้ไปถึงที่สุดนั่นแหละ
ศาลอาญาตัดสินเมื่อวันซืนใช่ไหมครับ
วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
ปรากฏว่าวันอังคารทั้งเช้าและทั้งเย็นเนี่ยนะครับเรตติ้งช่องสามเนี่ยกระฉูด
อืม คนจ้องดูไง ก่อน หกโมงเช้า กับ ห้าโมงเย็นว่าจะออกหน้าจอหรือไม่
เมื่อวาน สังคมทั้งสังคม จับจ้องมองช่องสามว่าหกโมงเช้าเนี่ย คุณสรยุทธจะมาจัดรายการตามปกติหรือไม่
ก็มาตามนัดค่ะ เมื่อวาน
ห้าโมงครึ่งเย็นวันเดียวกัน
ค่ะ
เขาก็จับจ้องมองช่องสามว่าคุณสรยุทธจะมาจัดรายการเจาะข่าวเด่นเป็นปกติหรือไม่
ก็ปรากฏบนหน้าจอมาตามนัดเวลาเดิมค่ะ
ในบัดดล
นั่นแหละกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกิดทันที
ในบัดดล ในโซเชียลมีเดียอารมณ์เชี่ยวกรากมากเลย เริ่มจากฝ่ายที่ต่อต้านคุณสรยุทธและผ่านรวมไปถึงช่องสามและไปขุดโคตรช่องสามด้วยก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ว่ากันอย่างนั้นเถิด
ใช่ค่ะ ก็เชี่ยวกรากมากนะคะ ถ้าในโลกโซเชียลจะเห็นอารมณ์ผู้คน
ด้วยความเคารพนะครับหน้าที่ของเราเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
หน้าที่ของเราก็คือสื่อความทั้งสองด้านนะครับ
ใช่แล้วค่ะ นำเสนอทุกมิติ
ด้านที่ต่อต้านคุณสรยุทธและก็แฟร์ๆด้านที่ให้กำลังใจคุณสรยุทธในโซเชียลก็มี
ต้องบอกว่ามีทั้งสองด้านนะคะ ไม่ใช่มีแต่ด้านต่อต้านด้านเดียว
แต่ที่สำคัญที่สุดที่เราอยากจะเน้นเป็นพิเศษก็คือ มุมคิดข้อเสนอบทวิจารณ์ที่สร้างสรรค์
ค่ะ
เราจะเสนอทั้งสามมุมนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เสียงกลโคตรคุณสรยุทธและช่องสาม
อืม
เสียงให้กำลังใจคุณสรยุทธและช่องสาม
อืม
และมุมคิดที่ผมที่ผมถือว่ามันสร้างสรรค์เนี่ย
ค่ะ
เราจะเสนอครบทั้งสามมิติ
อืม
แต่สามมิติไม่ใช่ช่องสามนะ
ค่ะ ไม่ใช่ช่องสามสามมิติ
แต่สามมิติเจาะลึกทั่วไทยนะ
แต่เป็นสามมุม ใช่ค่ะ เป็นสามมุมนะคะ เพื่อที่จะได้เรียนรู้กับกรณีนี้ น่าจะเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญเลย
เริ่มจากฝ่ายต่อต้านคุณสรยุทธและรวมไปถึงช่องสามก่อนนะครับเขาทำเป็นเพจกันขึ้นมาเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็บอกมีเป็นเพจ มีเป็นเชิญชวนรณรงค์โพสต์แชร์อะไรต่างๆกันเยอะแยะมากมาย
อ่ะลองไปดูเพจที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพจที่หนึ่งนะฮะ
อืม
ข่าวคนอื่นมึงเล่าเป็นผีเจาะปาก
อืม
เรื่องมึงจะติดคุกเพราะมึงโกงมึงเงียบ คุณคิดว่าเขาเป็นคนอย่างไร
อืม แล้วก็มีรูป
แล้วก็มีรูปมีโลโก้ช่องสามมานะครับ
ค่ะ อืม
เรื่องไม่ได้เล่าเช้านี้ว่ากันไปว่ากันไปนะอันนี้ก็คือตัวอย่างเพจต่อต้านเพจที่หนึ่งไปดูเพจที่สอง
อืม อืม ค่ะ เรื่องไม่ได้เล่าเช้านี้รู้สึกจะเป็นหนังสือนะ
อ่ะเพจที่สอง
อืมเพจที่สองนะคะ ก็เป็นเพจที่มีรูปโลโก้ช่องสามเลยนะคะ อยู่มุมบนซ้าย แล้วก็เขียนคำโตๆว่าประกาศ
อ่ะ
แล้วก็บอกว่าไทยทีวีสีช่องสามรับสมัครพนักงานอ่านข่าวด่วน คุณสมบัติมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีประวัติขี้โกง สอง ไร้จรรยาบรรณสื่อ สาม ไม่มีสปิริต แล้วก็ สแลช นะคะ หน้าด้านนะคะ ไม่จำกัดจำนวนเพราะเราสนับสนุนคนประเภทนี้ ติดต่อสอบถามได้ที่รายการเรื่องเล่าเช้านี้ สแลช เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ อันนี้เป็นเพจที่ทำมาเสียดสีประชดประชันอย่างรุนแรงช่องสามค่ะ
และมีข้อความเล็กๆอยู่ในเพจนี้ด้วยนะครับ
ค่ะว่า
รวมพลคนต้านระบบทักษิณอ้าว
อืม
ลามไปถึงระบบทักษิณอ้าว
อืม โยงกันไปได้
อ่ะเพจที่สามเนี่ยโคตรโกงทุกนาทีดูทีวีสีช่องสาม
ก็เอาสโลแกนของเขามาประชดประชันนะคะ แล้วก็มีรูป มีแพนด้า อืม
<laughs> อ้าวอีกเพจหนึ่งนะครับเพจที่สี่
ค่ะ ค่ะ
โกงคืนแล้วต้องผิดสรยุทธโกงค่าโฆษณาอสมทหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านแม้คืนเงินแล้วยังถูกจำคุกสิบสามปีคืนแล้วผิดธรรมชโยยักยอกที่ดินวัดและเงินเก้าร้อยห้าสิบเก้าล้านบาทแต่คืนแล้วอัยการถอนฟ้องทันทีคืนแล้วไม่ผิด
อืม
เออคนที่ทำเพจนี้เข้าใจนะยกสองเหตุการณ์มาเปรียบเทียบกัน
อืม
สมัยธรรมชโยยักยอกที่ดินวัดและเงินวัดเก้าร้อยห้าสิบเก้าล้านบาทอัยการฟ้องต่อมามีการคืนที่คืนเงิน
อืม
อัยการถอนฟ้อง
ถอนฟ้องไม่ผิด
คืนแล้วไม่ผิดแต่สรยุทธคืนแล้วผิดยังถูกจำคุกสิบสามปีอ่ะว่ากันไปผมไม่รู้สิครับ
คือแล้วไม่ อืม ค่ะ ก็จับไปเชื่อมโยงนะคะ สองกรณีนะคะ
ผมเข้าใจว่าคนทำเพจนี้นั้นน่ะนะครับ <laughs> ต้องการจะชิ่งไปที่ธรรมชโยธรรมกาย
อืม
อ้าวเพจที่ห้า
ค่ะ
ไอ้ช่องสามไอ้คนขี้โกง
อืม
ช่องสามโทรทัศน์ของคนขี้โกง
อืม เพจนี้ออกมาเยอะมากนะคะ หลายฝ่ายหลายกลุ่มนะคะช่วยกันทำ
อ่ะเพจที่หกงดดูทีวีช่องสามฐานสนับสนุนคนโกง
อืม ค่ะ
ไปดูเพจเพจเพจที่เจ็ดหน่อยไหมฮะ
อืม
เอาให้ครบนะแล้วเดี๋ยวจะว่ากันข่าวนี้เป็นเพจที่ทำโดยกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
ชวนคนไทยแสดงพลังทางสังคมไม่ดูขยายความก็คือปฏิเสธช่องโทรทัศน์ขาดจริยธรรมสนับสนุนคนโกงโดยไม่ดูรายการเรื่องเล่ารวมถึงรายการต่างๆของทุกช่องในเครือช่องสามไม่ฟังยุติฟังวิทยุครอบครัวข่าวเป็นอีกช่องทางแสดงออกเอาว่ากันไปไม่ซื้อไม่ใช้เอาว่ากันไป
อืม อืม
เพจสุดท้ายเอากันแค่นี้พออ่านได้ก็แล้วกันนะครับ
อืม
เป็นภาพเขียน เป็นภาพเขียนด้วยดินสอสีมั้ง
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เอากันพอหอมปากหอมคอนะ
เออ
เรื่องเน่าเช้านี้จะแจกเสื้อไร้ยางอายสิบตัวกับท่านผู้ชมที่แสดงความเห็นในข่าวนายสรยุทธถูกตัดสินจำคุกสิบสามปีสี่เดือนกรณีฉ้อโกงเงินอสมทหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านบาทว่ากันไปประมาณนั้น
เป็นภาพการ์ตูนด้วยนะคะ มีรูปของคุณสรยุทธกับคุณไบร์ท
ประมาณนั้นนะฮะ นี่ก็คือกระแสและอารมณ์อันเชี่ยวกรากนะครับ
ในโซเชียลมีเดียนะคะ หลากหลายรูปแบบทั้งทำเพจ ทั้งโพสต์ข้อความ ทั้งแชร์ส่งต่ออะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย
ผม ผมก็อยากจะ <laughs> อยากจะอะไรฮะ
ค่ะ
ไปกันอีกมุมหนึ่งบ้างไหมครับ
อืม เวลาได้ใช่ไหม
เวลาจะไม่ได้สิครับ
อืม
ไปกันอีกมุมหนึ่งไหม
อืม
ไปกันอีกมุมหนึ่งไหม
อืม ค่ะ
ดีเหมือนกัน ในแฟนเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเขาได้ทำเพจขึ้นมาหนึ่งเพจนะครับข้อความของมัน ไปที่ บี หนึ่ง นะครับ
ค่ะ
ข้อความก็คือ
อืม
ข้อความก็คือ
ข้อความบอกว่านะคะ ตื่นมาทุกเช้าให้รีบเปิดช่องสามแล้วสอนลูกสอนหลานว่า อยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะคะ ถ้าหนูโกงเขาหนูจะไม่มีวันหนีความจริงได้ ไม่ว่าหนูจะด้านทนลอยหน้าอยู่ในสังคมได้ตาม ได้ก็ตาม หนูจะไม่มีวันเรียกตัวเองได้ว่าเป็นคนดี และดีที่สุดหนูอย่าโกง เพราะมันเป็นคุณสมบัติของคนชั่ววงเล็บปิด แล้วก็หลังจากนั้นข้างล่างนะคะ ก็บอกข้อความต่อนะคะ แล้วปิดทีวีหรือเปลี่ยนไปดูช่องอื่น มาร่วมกันสร้างสังคมดีอย่าให้คนโกงมีที่ยืน
ครับ
ทุจริตจะหมดไปถ้าเพียงแต่คนไทยช่วยกัน
ครับ โอเคในบัดดลนะครับมีคนแสดงความเห็นต่อท้ายเพจดังว่า
อืม
น่าสนใจอ่านสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ใช้ชื่อว่าสมปีพงศรีไทยกระมัง
ค่ะ
ก็โพสต์เข้าไปเลยเรียนคุณแอดมินแอดมินของปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านนั่นแหละที่
อืม ค่ะ
โพสต์เพจดังว่านั่นแหละนะครับ
ที่ทำแคมเปญเนี่ยแหละ อืม
คุณสมพีหรือสมปีผมไม่แน่ใจนะครับ
ค่ะ
ก็แสดงความเห็นเลย
อืม
ผมไม่ได้บอกว่าทำผิดแล้วไม่ต้องรับโทษ
อืม
เป็นมุมแย้งกับเพจเมื่อเมื่อสักครู่นะ ผมไม่ได้บอกว่าทำผิดแล้วไม่ต้องรับโทษแต่ผมแค่สงสัยว่าทำไมบางคนบางกลุ่มทำผิดแล้วไม่โดนอะไรเลย
อืม
คุณจะสอนลูกหลานว่าสรยุทธเป็นคนไม่ดีเพียงเพราะเขาทำเรื่องไม่ดีเพียงอย่างเดียวไม่ได้คุณจะต้องสอนให้ลูกหลานให้แยกแยะผิดชอบชั่วดีหรือเปล่าแอดมิน การที่สอนลูกหลานแบบนี้แบบที่ มีข้อความอยู่ในเพจเมื่อสักครู่นะ
ค่ะ ค่ะ
การที่สอนลูกหลานแบบนี้มันเป็นการสร้างความเกลียดชังเชิงบุคคล ไม่ใช่เป็นการสอนให้รู้จักผิดถูกเพราะเพราะคิดแบบนี้ไงประเทศเราจึง มีคนที่คิดว่าลุง จุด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 เป็นคนดีทำอะไรก็ดีไปหมดไม่เคยทำชั่ว
อืม
หรือแม้ว่าเป็นคนดีช่วยชาติถึงโกงแต่ก็ช่วยชาติมันไม่ใช่ มันไม่ใช่หรือเปล่าวะแอดมิน
อืม
คุณจะมาสอนให้คนคิดแบบนี้ไม่ได้คุณต้องแยกให้ออกเป็นเรื่องๆไม่ว่าคนอื่นจะถูกสอนมาอย่างไรนะแต่ผมถูกสั่งสอนมาว่าอะไรก็ตามที่เราคิดว่าเขาทำดีเราก็จำแล้วทำตาม อะไรที่เรามองว่าเขาทำไม่ดีเราก็จำแต่อย่าทำตามซึ่งผมก็จะสอนลูกหลานแบบนี้สอนให้เขาแยกแยะไม่ใช่สร้างความเกลียดชังเป็นบุคคล ที่ประเทศชาติเละเทะแบบนี้ก็เพราะความคิดการสร้างความเกลียดชังเป็นบุคคล
อืม
ต่อให้บุคคลนั้นๆจะทำดีบ้างก็ตามเราก็เกลียดมันอยู่ดีหรือว่าไม่จริงครับแอดมินก็สรุปก็คือ อ่ะ ที่จริงมันก็จะมีมุมคิดที่สร้างสรรค์อยู่อีกหลายอันแต่ว่าเวลาจะไม่พอ
ใช่ค่ะ
เราจะเบรกตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะกลับมาอยู่กับประเด็นคุณสรยุทธ
ค่ะ ในช่วงหน้านะคะ ช่วงนี้ไปพักกันก่อนค่ะ